อัตราความคุ้มครองประกันสุขภาพของจีนสูงถึง 95% ในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมฉบับที่ 14
基本医疗保险参保率稳定在95%左右。
เมื่อเร็วๆนี้นายจางเคอผู้อำนวยการสำนักงานบริหารความมั่นคงด้านการดูแลสุขภาพแห่งชาติจีน
2024年度，全国基本医保参保人数达到13.27 亿人。
หรือ NHSA เปิดเผยว่าในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 14 ปี 2021 ถึง 2025 อัตราความครอบคลุมการประกันสุขภาพขั้นพื้นฐานของประเทศอยู่ที่ประมาณ 95% และภายในปี 2024 จำนวนผู้ร่วมระบบประกันสุขภาพมีถึง 1,327 ล้านคน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเน้นย้ำว่าช่วง 5 ปีนี้ระบบประกันสุขภาพของจีนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กลไกการลงทะเบียนประกันสุขภาพขั้นพื้นฐานแบบระยะยาวได้รับการปรับปรุง และโครงการช่วยเหลือทางการแพทย์ได้ให้การสนับสนุนเบี้ยประกันสุขภาพแก่ประชาชนเกือบ 80 ล้านคนต่อปี นอกจากนี้ขอบเขตการเบิกค่ารักษาพยาบาลของลูกจ้างและบุคคลทั่วไปที่เข้าร่วมการประกันสุขภาพยังคงอยู่ที่ประมาณ 80% และ 70% ตามลำดับ